เรนโบว์
หล่อมากอะดอกไม้เอาไปให้โซ่นะผู้หญิงทุกคนอะปากบอกไม่อยากได้แต่จริงๆแล้วอะอยากได้กันทั้งนั้นแหละเคยรู้บ้างไหม
ใช่เคยรู้บ้างไหม
ติด พี่มีเรื่องสำคัญมาบอกเกี่ยวกับน้องโซ่อะ
เรื่องอะไรพี่
ถ้าอยากรู้แล้วก็จ่ายค่าข่าวมา20 บาทไป20อาจจะแพง10 บาทไป
ลดแล้ว
5 บาทก็ได้ อยากรู้จริงเหรอเรื่องเกี่ยวกับออฟเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอพี่ นี่ครับ
เรื่องทั้งหมดมันมีอยู่ว่า อะไรวะเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ยนี่ ก็พี่ออฟอะนะ เขาแวะมาหาน้องโซ่นี่ และที่สำคัญกว่านั้นนะเขาอะบอกรักน้องโซ่มากเขาไม่เคยรักใครขนาดนี้มาก่อนเลยยังไงอะเขาก็จะจีบน้องโซ่ให้ได้ยังไงเขาจะเอาน้องโซ่มาเป็นแฟนอะ
นี่พวกพี่พูดอะไรอะมั่วปะเนี่ย
นี่พี่ไม่ได้มั่วนะ ไม่เชื่อสาบานให้บ้านไอ้บัตรไฟไหม้
ใช่เอาให้ไหม้ทั้งหลังเลยไอ้บ้า โอ้ยทำไมไม่ไหม้บ้านแกวะ
นี่ พี่วิบัติกับพี่สงบเนี่ยเขาพูดกันมั่วซั่วจิตไม่ต้องไปฟังเลยนะไม่ต้องฟัง
ติดวันนี้นัดไปดูหนังเลยไปก่อนนะ
เลื่อนทำไมอ่ะ
คือวันนี้เนี่ยออฟมีถ่ายมิวสิกวิดีโอตัวใหม่ครับแล้วก็อยากจะชวนโซ่เนี่ยไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำด้วย
หนูไปด้วย
ต้นข้าว
ไม่ไปละ
โอกาสที่โซ่จะได้ไปอยู่บรรยากาศการถ่ายทำเนี่ยแล้วแถมอาจจะได้เจอผู้ใหญ่ในวงการอีกด้วยนะ ก็ดูหนังวันอื่นแล้วกันเนาะ พี่ออฟคะเดี๋ยวรอโซ่ก่อนนะโซ่ไปแต่งตัวก่อนนะ
โอเคไป
โซ่โซ่นะครับโซ่ รักรักรักอย่างชัดเจน
ไง
ยอมไม่ได้
พี่ออฟเป็นคนของประชาชนก็ต้องเป็นแฟนของประชาชนเท่านั้นจะไปเป็นแฟนคนใดคนหนึ่งไม่ได้หนูไม่ยอม
โอ้โห เจ๊เป็ดเป็นแฟนคลับเหนียวแน่นขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใช่สิพี่ออฟเนี่ยนะเป็นสาธารณสมบัติเพราะฉะนั้นใครหน้าไหนที่จะครอบครองพี่ออฟแล้วก็มันต้องโดนแฟนคลับคนนี้เจอดีแน่
ฉันน่ะเข้าใจแกแต่แกควรจะเชื่อใจเขาถ้าเขาไม่หวั่นไหวแกก็อย่าได้กังวลรู้หรือเปล่า
ไม่กังวลไม่ได้หรอกมันต้องกังวลเกิดเป็นลูกผู้ชายอย่างเรานะเสียทองเป็นแสนไม่ยอมเสียแฟนให้กับใครนายต้องสู้
ถูกต้องสู้
สู้
ผมจะเอาอะไรไปสู้เขาครับ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวมันจะพาไปดูการถ่ายมิวสิกวิดีโอใช่ไหมนายไปด้วยเลยมันจะพาไปไหนนายก็ตามไปคุมให้มันรู้ไปเลยคุมทุกที่ไปไหนไปด้วย
ไปด้วยอย่าให้คลาดสายตาเข้าใจไหม
ติ๊ดเห็นพี่ออฟไหม
คือโซ่ เดี๋ยวติ๊ดขอไปด้วยนะ
อยากไปจริงเหรอ
คือติ๊ดอยากเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำมาว่าเป็นยังไง
นี่แต่โซ่ให้ไปด้วยแล้วไม่มีปัญหาอย่าได้กังวล
คือไม่ได้ครับเพราะว่าการถ่าย MV ครับมันเป็นความลับของบริษัทแล้วก็ที่โซ่ไปเนี่ยเพราะว่าผมเป็นโควต้าของผมครับ
อ้าวถ้างั้นก็ให้ตีไปเป็นโควต้าเพิ่มด้วยอีกคนหนึ่งโอเคไหมนะคะ
ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าโควต้าไม่ได้แค่คนเดียวเท่านั้นครับ
คือถ้าผมไม่ได้ไปเนี่ยนะ โซ่เขาไม่ไปหรอก
งั้นไม่เป็นไรฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ติ๊ดเข้าใจโซ่ไหมอะให้โซ่ไปคนเดียวนะโอเคขอบคุณค่ะ
ไปหมกหัวทำไมเล่า
โทษ
ไปพยักหน้าตอบรับทำไมเล่า
ฮัลโหลครับว่าไงครับพี่ อ๋อ เอาเหรอฮะโอเคครับครับ พอดีผู้จัดการโทรมา บอกว่าแฟนของผู้กำกับอ่ะเขาคลอดวันนี้แล้วก็ ยกเลิกเลยทั้งวันเลยวันนี้
ทุกคนดูทุกคนดูเห็นไหมสวรรค์นี่กลั่นแกล้งชัดๆ
เอ๊ผมก็ว่างทั้งวัน งั้นวันนี้ผมสอนโซ่ร้องเพลงที่นี่ดีไหม
จริงเหรอคะ ได้ค่ะงั้นไปสอนโซ่เลยนะคะ
ดีนะวันว่างก็ไปสอนร้องเพลงกัน
นี่ พี่ว่า แกควรจะกังวลได้แล้วอะ
โอเคเดี๋ยวเราร้องพร้อมกันดีกว่านะแล้วเดี๋ยวพี่คอมเมนต์ทีหลังแล้วกัน นะ ท่อนฮุกนะ3 4
เธอจะมี